สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ ก็จะจบแท่งมันหรือว่าแท่งเดือนของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame week กันก่อนนะครับ time frame week ก็จบ bullish นะครับผม สำหรับกราฟทองนะครับ มีไส้ทางด้านบนนะครับ ตอนนี้ย่อตัวลงมาทำไส้นะครับ อาจจะเบรกกลับขึ้นไปนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับผม time frame day นะครับ ก็จบ bearish นะครับ โอ้ สร้างแนวต้านนะครับ มีไส้ทางด้านล่างนะครับ เหมือนจะลงไปเติมไส้แล้วเด้งกลับขึ้นมานะ ถ้าเราตี trend line ระดับ time frame day นะครับผม ปึ๊บ ยังยังลงมาไม่ถึงนะครับ ขอดู สี่ ชั่วโมงนะครับ สี่ ชั่วโมง อืม ตอนนี้เหมือนจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่นะครับ มีลงมา test แนวรับ time frame สี่ ชั่วโมงแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับผม ผมมองว่าช็อตเนี้ยถ้ามาช่วง Pre London Session นะ ผมอาจจะได้เข้านะครับ เพื่อลุ้นให้เขาเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ถ้าเราตี trend line time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าเอา หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขอดู หนึ่ง ชั่วโมงอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าพี่มินดิก้าเขาชอบตี trend line time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สี่ ชั่วโมงตึ๊ดตึ๊ด โอ้ จังหวะนี้ trend line ขาขึ้นค่อนข้างไกลนะครับ ตอนนี้เราอาจจะมอง รอเด้งขึ้นมาเพื่อเล่นลงต่อได้นะครับ เพราะว่า time frame day จบ bearish นะครับ แล้วก็ ติดเส้นกดนะครับ ระดับ time frame สี่ ชั่วโมงเห็นไหมครับ สี่ ชั่วโมงก็มีเส้นกด หนึ่ง ชั่วโมงก็มีเส้นกด ถ้าเขาเด้งขึ้นมานะครับ แถวๆเนี้ย อาจจะหาจุดเข้าสวิงเพื่อเล่นลงต่อได้นะครับผม อืม ถ้าเอาแบบ safe safe เลยนะ ให้เขาเด้งมาตรงนี้นะครับผม เพราะว่ามีแนวต้านระดับ time frame สามสิบ นาทีครับ ซ้ายมือตรงนี้ไม่มีแนวต้านเลยนะครับผม อืม ไม่แน่อาจจะต้องหาจังหวะ เทรดสั้นนะครับ ตอนนี้อยู่ ตรงกลางนะครับ ออกข้างนะครับ ก็วันจันทร์ก็อาจจะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับผม อืม ถ้า time frame สี่ ชั่วโมงแท่งนี้จบ bearish นะครับ มีไส้ยาวทางด้านล่างครับ เขาอาจจะเด้งขึ้นมาทำไส้ตรงนี้นะครับ เราหาจุดเข้าซื้อเล่นลงนะครับ เพื่อให้ลุ้นให้เขาลงไปเติมไส้นะครับผม หรือ เราอาจจะเทรดสั้นนะครับ เป้าแรกอาจจะ สองร้อย จุดนะครับผม ถ้าเขาเบรกลงไปได้นะครับ เป้าไกลก็ ห้าร้อย จุดเพื่อลงไปเติมไส้ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ หรือไม่ก็เบรกขึ้นมาเป้าแรก สี่ร้อย จุดนะครับ ตีไว้ให้นะครับผม ปึ๊บ ประมาณ แต่จริงๆ ร้อย สองร้อย จุดผมก็ออกแล้ว เทรดสั้นนะครับผม ต่อมาเรามาดู จี เจ นะครับ จี เจ ก็ โอ้โห จบ bearish นะครับ สร้างแนวต้านนะครับ มีไส้ยาวทางด้านบนนะครับ ถ้า เขาเบรกลงมานะครับ อยู่บริเวณนี้เราอาจจะต้องหาจังหวะเข้าซื้อขึ้นนะครับ หรือเขาเบรกตรงนี้ไปได้ อาจจะต้องหาจังหวะเข้าซื้อขึ้น เพื่อขึ้นไปเติมไส้นะครับ อันนี้เป็นระดับ time frame week นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ time frame day นะครับ จบ bearish นะครับ สร้างแนวต้านนะครับ ตอนนี้จบไม่มีไส้ทางด้านล่างนะครับ อันนี้เขาขึ้นมาทำไส้นะครับ เบรกลงไป ถ้ามาจอดตรงนี้แล้วเบรกลงไป มีโอกาสลงต่อนะครับผม ก็ต้องดู time frame เล็กนะครับ สี่ ชั่วโมงก่อนหน้านะครับ จบ bullish ก็ตรงนี้มีแนวรับระดับ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ซ้ายมือก็มีแนวรับ สี่ ชั่วโมง ห่างกันเยอะไหม โอ้ พันจุด อืม ตอนนี้แนว trend line ก็ตีไม่ได้นะ เพราะว่า หลุดมาแล้วนะ นี่นะครับผม หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม ตี trend line หน่อย เรียบร้อย ทั้งทองทั้ง จี เจ ไม่มีใกล้ trend line เลยนะครับ ไม่แน่ผมอาจจะต้อง วันนี้อาจจะต้องเทรดสั้นหรือเปล่า ขอดูเป้าตรงนี้หน่อย อืม ก็พอเล่นได้นะ เนี่ยถ้าเบรกตรงเนี้ย ก็ติดต้านตรงนี้ประมาณสองร้อยกว่าจุด ก็พอได้อะ โอ้ จังหวะนี้ จี เจ เบรกไปแล้วนะครับ อาจจะลงมา แนวรับตรงนี้นะผมปึ๊บปึ๊บ เนี่ยถ้าเราเข้าเบรกตรงนี้ก็สองร้อยเกือบสามร้อยจุดนะครับ ตอนนี้เขาเบรกหลอกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนสามสิบนาทีเพิ่งจบแท่งนะครับผม ก่อนนี้ก็เป็นแผน จี เจ นะครับ ผมมองว่าอืม ยังไม่มีจังหวะสวิงเลยนะ ตามนี้นะครับผม พี่ๆคนไหนเทรดวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะครับ ขอบคุณครับ